เรื่องราวดีๆกันดีกว่าที่น่าจะช่วยเปลี่ยนชีวิตใครหลายๆคนเลยคุณยายท่านหนึ่งมาขายหอยแล้วดันให้โชคนะคะเพราะว่าคือผู้จัดการบ้านพักเด็กเนี่ยเขาซื้อหอยกาบนะมาเลี้ยงเด็กๆในบ้านปรากฏว่าพอแกะไปเด็กไปเจอกับมุกเมโลค่ะ
อืม
เอาล่ะเอาล่ะเกิดอะไรขึ้นยังไงมาดูกันหน่อย
ครับ
พี่พิกุลนี่นะคะพี่พิกุลคนนี้นะคะเป็นผู้จัดการสถานสงเคราะห์เด็กบ้านพักพิงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
อืม
นำมุกเมโลสีครีมค่ะขนาดประมาณเท่าหัวเข็มหมุด3เท่าอ่ะ3เท่าของหัวเข็มหมุดอ่ะ
เออ
เอามาโชว์ให้ดูพร้อมกับมีเอกสารใบรับรองว่านี่เป็นไข่มุกน้ำจืดของแท้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
เฮ้ย
มุกเมโลเม็ดนี้พี่พิกุลเนี่ยได้มาจากหอยกาบน้ำจืดนี่ค่ะคือไปซื้อมาจากตลาดเจดีในอำเภอสันทราย
อ๋อนี่เหรอ อืม
มีคุณยายค่ะวางขายหอยกาบอยู่ในตลาดถุงละ50
อ๋อเหรอ
บาท
อะ
เป็นหอยกาบตัวใหญ่ใหญ่มากนะคะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็เลยซื้อมาทั้งหมด2ถุง
ครับ
ตั้งใจจะให้เด็กๆที่บ้านสงเคราะห์เนี่ยทำกินกัน
โอ้
ปรากฏว่าพอเด็กๆแกะหอยกาบออกมาเพื่อที่จะเอาเนื้อมากินน่ะ
อะ
ไปเจอกับก้อนแข็งๆคล้ายๆกับเม็ดไข่มุก
โอ้นี่ไง
ฝังอยู่ในหอยกาบ
นี่
พอนำไปตรวจสอบกับผู้เชี่ยวชาญด้านอัญมณีของห้องปฏิบัติการเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้รับการยืนยันเลยนะคะว่าเป็นไข่มุกน้ำจืดแท้จากธรรมชาติขนาด
ครับ
1.161 กะรัต
โอ้โฮ
โอ้
พร้อมออกใบรับรองให้ด้วย
โอ้ยยา
เฮ้ย
สุดยอดขนลุกเลยคุณดูดิเขาบอกว่าลักษณะเหมือนดาวเสาร์เหมือนมีวงแหวน
โอ้ อุ๊ย อา
เออจริง
ล้อมรอบ
เออ
ค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่พบไข่มุกแบบนี้ที่เชียงใหม่
อุ๊ย
อ๋อเหรอ
ถ้าใครสนใจจะซื้อนะคะทางพี่พิกุลเนี่ยยินดีพร้อมที่จะขายเพื่อว่าจะได้นำเงินมาดูแลเด็กๆที่สถานสงเคราะห์เด็กบ้านพักพิง
อุ๊ย
ตอนนี้มีเด็กอยู่ประจำนะ5คนและก็อีกกว่า50คนที่ติดต่อประสานขอความช่วยเหลือในเรื่องของทุนการศึกษา
ครับ เอา
อืม
ผมสนใจ
ค่ะ
จริงเหรอ
เอานี่เรื่องจริง
คุณจะซื้อไปช่วยเด็กๆเหรอ
เปล่าผมสนใจว่าไปซื้อหอยที่ไหนเดี๋ยวจะตามซื้อกับเขา
ซื้อคุณยายซื้อหอยกับคุณยาย
เออผมสนใจตรงนั้นนะเห็นบอกว่าถุงละ 50 บาท
ที่ตลาดเจดีแม่ครัวในอำเภอสันทราย
เออ
ที่เชียงใหม่
เอาคุณยายคนนั้นอยู่ไหนเดี๋ยวผมจะไปซื้อ50 บาทอะ
อำเภอสันทรายเชียงใหม่
แต่ซื้อมุกเมโลเนี่ย ไม่มีตังค์ซื้อหรอกครับ
จะไปซื้อหอยกาบลองดูว่าจะเจอโชคดีแบบนี้ไหม
แหม
ลองดูไม่ได้ว่าอะไรกันแต่ว่าคุณยายก็ไม่รู้ว่าในนั้นมีหอยในหอยกาบมันมีมุกอยู่
ค่ะ นั่นน่ะสิมันเป็นดวงนะ
ใช่ไหมล่ะใครจะไปรู้ล่ะคุณจนกว่าจะแกะออกมาถูกไหม
ค่ะ
ไปซื้อหอยที่เชียงใหม่กัน
คุณตระเวนซื้อเลย
เออ
ทั่วประเทศเลยนะ
ดี
คุณตะเวนกินหอยทั่วประเทศ
ก็ถ้าเราชอบกินหอยแล้วก็
ค่ะ
ดี
ซื้อที่จังหวัดไหนมันก็ดี
ดี
เออ
มีความมุ่งมั่นดี
ใช่
ค่ะถ้าอย่างงั้นเนี่ย
สนับสนุน